วันนั้นเราใช้วัสดุคลุมดินก็คือเป็นเปลือกข้าวโพด อันนี้คือผลของการคลุมดินนะครับ ปลวกอันนี้คือขี้ของปลวกครับเขาเกิดการย่อยสลาย เซลลูโลสจากเปลือกข้าวโพดนะครับ หลักการห่มบ่มดินถ้าเป็นช่วงหน้าฝนครับ เราไม่จำเป็นต้องห่มหนา วันนี้เรามาติดตามว่าหลังจากที่เราห่มบ่มดินผ่านไป 7 วันแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนผิวดินหรือหน้าดินตามหลักการของเราแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะตามผมมาครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกษตรลุงกิตอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เรามาติดตามผลนะฮะจาก EP ที่ผ่านมานะครับ คือเราใช้หลักการห่มบ่มดิน โดยการฟื้นดินของต้นมะม่วงนะครับ วันนั้นเราใช้วัสดุคลุมดินก็คือเป็นเปลือกข้าวโพด วันนี้เรามาติดตามว่าหลังจากที่เราห่มบ่มดินผ่านไป 7 วันแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นบนผิวดินหรือหน้าดินตามหลักการของเราแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะตามผมมาครับนะครับ อันนี้นะครับเป็นต้นมะม่วงที่เราต้องการฟื้นเนื่องจากว่าเขาโทรมนะครับ เราก็ใช้หลักวิธีการ คลุมดินนะครับ เรา สิ่งที่จะเกิดขึ้น ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ เราเห็นสัตว์หน้าดินเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ และสิ่งที่เราต้องการนะครับเขาก็มาแล้วก็คือปลวกครับ นี่ฮะ ปลวก อันนี้คือ ผลของการคลุมดินนะครับ ปลวกอันนี้คือขี้ของปลวกครับเขาเกิดการย่อยสลาย เซลลูโลสจากเปลือกข้าวโพดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือเหตุผลว่าผมเคยกล่าวไว้ว่า หลักการเกษตรรูปแบบ PRM นั้นเป็นหลักการจำลองเอาระบบนิเวศในผืนป่ามาใช้ในแปลงเกษตร ซึ่งกระบวนการที่เกิดอยู่ในผืนป่าก็คือว่าเมื่อมีต้นไม้ตายนะครับ กระบวนการแรกและกระบวนการสุดท้ายนะครับ จะต่อเนื่องกันก็คือว่าเมื่อมีต้นไม้ตายคือกระบวนการสุดท้าย ก็จะเกิดกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งคือการย่อยสลาย เพราะนั้นปลวกจะทำหน้าที่ในการย่อยสลาย ต้นไม้กิ่งไม้ที่เขาตายไปนะครับ ย่อยเซลลูโลสต่างๆให้เป็นอาหารของเชื้อราอีกทีหนึ่งแล้วเชื้อราก็จะเริ่มเข้ามาทำงาน นะครับ ย่อยต่อกันนะครับทำให้วงจรชีวิตของระบบนิเวศในป่านะครับ เกิดการหมุนเวียนแร่ธาตุสารอาหารเกิดขึ้นให้กับต้นไม้ที่ยังดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นครับ หลักการ PRM ของเรา จึงไม่แตกต่างกันครับ ถ้าพี่น้องเราเห็น ปลวกอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าระบบนิเวศที่เราต้องการให้เกิดขึ้นบนหน้าดินตรงนี้นะครับ เริ่มกระบวนการเกิดการย่อยนะครับ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์จะมีอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ ดังที่ผมได้เปิดให้ดูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับ อันนี้คือหลักการพื้นฐานของ PRM เรา นะฮะ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราทำการใส่โซคอนไปเรียบร้อย แล้วคลุมดินเรียบร้อย รดน้ำฮิวมิกอย่างต่อเนื่อง 7 วันอย่างที่ผมได้กล่าวไป วันนี้ครับนะฮะเราจะทำขั้นตอนต่อมาอีกทีหนึ่งก็คือว่า ขั้นตอนในการบำรุงนะครับเราจะใช้วัสดุฟื้นฟูดินสูตร3นะครับเป็นสูตรแห้ง แล้วปุ๋ยที่เราใช้ก็คือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ซึ่งเราทำไว้เรียบร้อยแล้วครับนะฮะ วิธีการใช้ครับ นะฮะทำต่อเนื่องเลยนะครับทำต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อการฟื้นฟูของต้นมะม่วงเขาจะได้ฟื้นเร็วนะครับอันนี้เราใช้ต้นมะม่วงเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับจะเป็นต้นลำไยต้นลิ้นจี่ต้นมังคุดต้นทุเรียนทุกอย่างใช้วิธีการนี้นะครับ นะฮะใช้เยอะไหมนะครับวัสดุฟื้นฟูดินสูตร3นะครับซึ่งปุ๋ยเคมีเราใช้สูตรเสมอนะครับเพราะเราต้องการบำรุงฟื้นฟูต้นไม้นะครับและที่สำคัญครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน เราไม่จำเป็นต้องใช้ ตัวหน้าสูงนะครับก็คือตัวไนโตรเจนเพราะว่า หน้าฝนมีไนโตรเจนเยอะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเราใช้แค่ปุ๋ยสูตรเสมอก็เพียงพอครับนะฮะใส่เยอะไหมนะครับนะฮะ ดูที่ทรงพุ่มของต้นไม้เราที่เราบำรุงฟื้นฟูครับ ว่าเขามีทรงพุ่มที่กว้างไหมหรือ ตรงที่วัสดุฟื้นฟูดินโทษครับตรงที่วัสดุคลุมดิน เรา คลุมมาถึงไหนเราก็หว่านแค่นั้นครับนะฮะ สำหรับตรงนี้ครับ นะใช้เพียงแค่นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับนะ อันนี้ปริมาตรของถังปูนนะครับถังที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับผมใช้ไม่หมดครับยังเหลืออีก ถ้าเศษ1/3นะครับก็เพียงพอแล้วครับ จากนั้นครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ก็คือเราใช้ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำสูตร2ครับที่เราเรียกว่าน้ำฮิวมิก ผสมอัตราส่วน1:10 1:20 ได้ครับนะครับเพราะมันเป็นต้นไม้ นะ แต่ของผมนะครับใช้อัตราส่วน1:20ครับ ก็คือ น้ำ20ส่วนต่อน้ำฮิวมิก1ส่วนครับ ผสมกันแล้วก็ลดเลยครับ ลด มากลดน้อยแค่ไหนครับ ลดพอผ่านลดพอให้น้ำ ฮิวมิกหรือว่าสูตร2ของเราเนี่ยกระทบกับ วัสดุฟื้นฟูดินสูตร3แค่นี้ก็เพียงพอครับ เห็นไหมฮะเรียบร้อย จากนั้นครับเราก็สลับจากกับการลดน้ำนะครับถ้ามีระบบสปริงเกอร์นะครับถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะฮะ ก็ลดทุกเช้า บ่ายก็เพียงพอครับลดนานไหม อยู่ที่ เรามาเปิดดูตรงนี้ ว่าถ้าความชื้นหน้าดิน มีเยอะอยู่ก็ไม่ต้องลดครับ นะฮะแต่ถ้าที่สำคัญคืออย่าให้ตรงนี้แห้งนะครับเด็ดขาดเลยต้องให้มีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับนะ โอเคครับ แล้วผมอยากให้ไปดูอีกต้นหนึ่งครับซึ่งวันนั้นเราทำพร้อมกันครับแต่เราใช้ ฟางในการห่มคลุมครับตามผมมาครับ ตรงนี้ครับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่า ต้นนี้เขาไม่ค่อยโทรมแต่เราใช้วัสดุฟื้นฟูดินสูตรหนึ่งในการฟื้น บริเวณ หน้าดินตรงนี้นะครับ นะฮะเรามาติดตามผลกันว่าสิ่งที่เรา ห่มบ่มดินแต่วัสดุที่เราใช้คือฟางครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เห็นไหมฮะ เห็นชัดเจนเลยครับมีเชื้อรา มีเส้นใยเกิดขึ้นครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเชื้อราเหล่านี้นะครับเป็นความตั้งใจของเราที่ใส่ลงไป เพื่อให้เกิดการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับให้กับดินแล้วที่สำคัญครับ ก็จะเป็นตัวเรียกแมลงเล็กๆซึ่งเป็นสัตว์หน้าดินให้เข้ามาอยู่ในบริเวณนี้สัตว์หน้าดินเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการ ย่อยสลายหรือกัดแทะฟางตรงนี้ให้เป็นเศษเล็กๆนะฮะ ร่วมกับเชื้อรา เศษเล็กๆเหล่านี้นะครับสัตว์หน้าดินที่มาอยู่บริเวณนี้เขาก็จะเจาะรูทำรังเป็นที่อยู่อาศัยของเขาแล้วเขาก็จะดึงเอาเศษอาหารเศษอินทรีย์วัตถุเหล่านี้เข้าไปในรูในรังของเขา ก็จะทำให้บริเวณหน้าดินตรงนั้นนะครับเริ่มมีรูแล้วก็เริ่มมีการความร่วนซุยนะฮะแล้วก็ดินก็จะเริ่มฟูนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องห่มบ่มดิน แล้วก็ รากของต้นมะม่วงก็จะ เริ่มแตกออกมาเพื่อ กินอาหารต่างๆเหล่านี้ที่เราใส่ลงไปเพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือหลักการเบื้องต้นของการทำการเกษตรรูปแบบ PRM เราจึงให้ความสำคัญเรื่องของการห่มบ่มดินครับ นะฮะแล้วสิ่งที่จะตามมาว่าเราจะมาตามผลกันต่อว่า ต้นไม้จะตอบสนองอย่างไรหลังจากเราทำวิธีการแบบนี้แล้วนะครับผมขอให้ เกร็ดความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่า หลักการห่มบ่มดินถ้าเป็นช่วงหน้าฝนครับ เราไม่จำเป็นต้องห่มหนา นะฮะถ้าเราห่มหนาเนื่องจากฝนตกมันก็จะอุ้มน้ำลงไปนะครับทำให้บริเวณนี้บริเวณโคนต้นเนี่ยอุ้มน้ำมากเกินไปก็จะไม่ดีนะฮะก็ให้ห่มบางๆเพียงพอต่อ เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์และก็สัตว์เล็กๆหน้าดินนะครับพอหน้าแล้งนะครับฤดูฝนผ่านไปแล้วเราค่อยเติมเต็มให้หนาขึ้นนะครับก็อันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ฝากไว้เดี๋ยว ครั้งต่อไปครับเรามาติดตามผลว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากเราทำวิธีการห่มบ่มดินแล้วเนี่ยแล้วก็ใส่วัสดุฟื้นฟูดิน สูตร1สูตร2และก็สูตร3นะฮะ จะทำอย่างไรนะครับ ขอครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ